ข่าวของน้องขวัญของเรานะฮะน้องขวัญบอกเลยว่าคนนี้ชอบการถ่ายรูปมาก
นี่เป๊ะ
นะฮะยิ่งถ้าเสื้อผ้าถูกใจเธอแล้วนะโอ้โหเดือดร้อนเพื่อนๆนะฮะถ่ายกันเยอะมากเลยอย่างชุดนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นชุดสีแดงนี่น้องขวัญจะชอบมากนะฮะจะต้องเก็บสต็อกหลายรูปมากงานนี้ทั้งทีมงานแล้วก็เพื่อนแสดงก็ต้องทำหน้าที่เป็นตากล้องถ่ายนี่ยังไม่ตั้งแต่เราพูดมายังไม่จบโพสเลยนะเธอดูไว้ปุ้ม
อือหือ ค่ะ โอ้ อืม โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้เดี๋ยว ดู
ต้องโพสอย่างนี้โอ้โหแล้วดูดูคนลงไปถ่ายลงไปนอนกับพื้นนะฮะเบื้องหลังเบื้องหลังที่เราได้เห็นไปนะฮะแต่ละภาพนี่เบื้องหลังนะฮะตากล้องนี่ทุ่มทุนมากๆเลยนะครับเออเดี๋ยวไปดูซะก่อนว่าแต่ละรูปเนี่ยออกมาเนี่ยนะครับเป๊ะเวอร์สวยขนาดไหนนะครับ
โอ้ ย ดูมุมสักก่อน
อยู่กับสีโปรดๆไง ชอบสีแดง
เมมเต็มซื้อเมมให้หน่อยสินี่รูปขวัญเกินครึ่งแล้วนะ ขวัญต้องออกค่าเมมนะ
เป็นคน เป็นคนไม่มีชีวิตชีวาค่ะ เวลามาถ่ายละครตั้งใจทำงานไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเท่าไหร่
แล้วนี่ตกลงตรงนี้รูปในนี้จะเอายังไงฮะ
เดี๋ยวซื้อเมมให้เลย เอาสองอันเลย
ถ่ายมุมสูงมุมต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดนบ่อยไหมคะ
ตลอดอะค่ะ
เสื้อผ้าดูดีมาก แต่ว่าถ่ายรูปเบลอค่ะ <laughs> คือบางคนอาจจะบอกว่าหน้าเบลอหลังชัด หรือว่าหลังชัดหน้าเบลออะไรเนี่ยคือ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเอฟเฟกต์อะไรนะคะ มาจากความผิดพลาดค่ะ แล้วความบังเอิญอ่ะ พอแล้วมั้ง
นี่คุณผู้ชมคะ นี่เนี่ยที่เขาไปถ่ายละครนะคะเตรียมจะเดินทางหรือเปล่าคะอาไก่
ครับ เราก็นึกว่าเอ๊ะจะไปเที่ยว